แสงสุริส่องฟ้า หน้าผาแจมกำลังใส เมฆโคไลเวียนวน ส่องหน้าผาอยู่ทั้งฟ้า หันมาจ้าถึงเท้าพญาเมืองผู้ทรงแทน พ่อแม่เอ้ยสาวสนมมือลาน บำรุงล้นสวนสวน ส่วนว่าเมียมิงตนประสูตินอพระราชาเป็นบุตรตาชมงาม เผ่าพงพมฟ้า
สุจิตานางไทยใจเมียงเลียงไพ อาณาไม่อ่อนลากายาเตอลาเลือง นับแต่ออกลูกน้อยก็กายจอยดูพร้อมซ่อมเบิ่งองค์พระชายาก่อนแห้งเหลือหาย ต้องสิวางเว้นให้จำป่าดูเบิงให้นางเลี้ยงลูกน้อยแทนแก้วแม่เมือง
กำไปเบืองแม่น้มเสือจำปา แห่งรักษากุมาร นอพระองค์ทรง เก่า
ดูแลลูกเล่าดีๆนะ
นางเอาใจถนอมเลี้ยง หลายวันบ่ได้ จม ตัวฉันเป็นแม่น้อง เลี้ยงกุมารแก่นไทย แทนเจ้า แม่พญา ผู้ฟัง
นครหรดีนครเลแห่งนี้องค์อินทาแก่นไทยเป็นเจ้าแผ่นดินสัวว่าเมียงมิงไทยจอมมิงมเหสีสุชิตานางแม่นแม่พญาจอมเจ้า ส่วนว่ากุมารน้อย บ่ทันใส่สื่อให้แนวเท้าลูกพญาสนอ นี่สุจิตาเอ้ย เป็นจังไรนี่น้องตั้งแต่ สุขภาพพระนามัยของน้องดีไปนี่น้องตั้งแต่คลอดลูกมานี่เออ
ส่วนว่ากายาน้องบ่ท่านดีดอกทีก็ยังเหลืองลาเศร้ากายเศร้ามนมอง บ่ท่านปกติเลยเบคะ
หมายความว่าสุขภาพของน้องประทันปกติดีว่าสันเถอะ
แม่นละเพคะ
พระองค์เพคะ
ไปทางไหนนมจำปา
พระนางอินออนลาพอประสูติองค์กษัตริย์อีกบ่นานคงดีดังเดิมคือเขาเพคะพระองค์
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ฝากให้แม่นมจำปาดูแลเผารถเด้อ
ด้วยความยินดีเพคะพระองค์
ฝากดูแลลูกเล่ากันแล้วกันนะจะปา
เพคะ
ขอถวายบิลเลขหาซีซีให้ย่าเพไปเจ้าค่ะ
เฮ้ย นี่มาเว่าเรื่องเลขอยู่นี่เด้อ
บังก้มสะดอก
ท่านหนีเก้าพระท่านให้เขาอยู่
ศูนย์อยู่มืดมือวันนี้นอนกับพระหลับ
มันออกหาซีซีไปซื้อซีหาหากับบ่ได้เลยเว้ย ย่าเพ
เนี่ยพอ
ย่าเมียกับย่าพ่อสันดอก
ได้ยินข่าวว่าอูกลอกวัตี
โอ้ยพะโลไปเลยน้ำอาบออกลูกสันดอก
สัมพ่อนั่งสนมยังนี่มิตรผู้พี่พี่เนาะย่าแม่เนาะ
เออ
ผู้ขาเป็นห่วงมือเคลื่อนผู้ขาไปเที่ยวทางข้อแลด
โอ้ลาด
ไล่ไปพ่อห้างนกแล้วมาถวายย่าแม่ทันดอกพระเจ้าค่ะ
โอ้มีน้ำใจคักเนาะ
มีพระเจ้าค่ะขอถวายรังนกให้ย่าแม่ช่วงปีใหม่พระเจ้าค่ะ
โอ้ย ห้างนกกับห้างนกโพดดอก ห้างนกสั่นเขาบ่ให้กินดอก
ห้างนกจอกพุ่นนี่ย่าแม่
ห้างนกจอกแล้ว
ต้มดีๆนี่หิยมเขาทันทีนี่
ห้างนกมันต้องเป็นขวดมันบ่เป็นห้างแบบนี้
เฮ้ย
เอาห้างนกแบบไหนกังวางสัน
บอกไปทัว ในวัดในว่าเขาไม่ได้ว่าเรื่องหีเรื่องแตด
ถ้าพ่อบ่ถือเรียกบ่ถือละคันบ่กินห้างนกผู้ขามีเห็ดลิ้นจืออยู่นะพระเจ้าค่ะ ขอถวายเห็ดลิ้นจือให้ย่าพอพระเจ้าค่ะ
โอ้ย
โอ้ยจะไปงัดมาแต่ใสเนาะ
ขุน แม่นเจ้าไปเอามาตาใสเนี่ยเฮ็ดเอียงเนี่ย
ยุ่งเอาทำถาหลังเวทีพระเจ้าค่ะ
โอ้ย
มันกินไม่ได้ดอก
เอาอยู่สามสา
มีหมอหลวงรักษาอยู่
เห็ดลิ้นจือปะ ย่าแม่มีหลวงหลวงรักษาอยู่ตี
ถูกต้องแล้ว
นี่
ว่าท่านสมัยคือผมเลย
ไม่หยัง
ผมมีพัดลมถวายย่าแม่
ขอถวายบังคมเถิดพระยาค่ะพระองค์ หม่อมฉันขุนรณภพเข้าเฝ้าตามพระดำรัส ขอพระองค์ทั้งสองจงทรงพระเจริญเถิดพระยาค่ะ
ย่าแม่หอดไปเกิด
ความสุขจงมีแก่เจ้าแต่คุณลุณภพเอ้ยเนี่ยอามาตย์ไทยคุณทั้งหลาย เมื่อเนี่ยพระมเหสีของเฮานั้น ออกลูกไม่ได้เจ็ดมือแล้วเฮาอย่าให้พวกท่านทั้งหลายน่ะชื่นชมบารมีพระโอรสของเฮากันจังใดล่ะเนี่ยฮะ
เอาจังสันซะขันยาพอว่าจังสี
เอาจังไหน จังใด
คือเดี๋ยวนี้ก้อนที่ซ่อมบารมีพระราชบุตรเขยโอพระราชกุมารหัน
เออ
ผู้ขามีข้าวดีมาประกาศให้พี่ให้น้องเขารับฟังน้ำสันดอก
ข้าวดีอย่างเอียกขุน
ท่านนายกเทศมนตรีเพิ่นฝากมา
เออ
มาแม่ไทยพาเพิ่นน้องเขาออกมาแม่ไทยท่านนายกสุดที่รักของเขาเนี่ย เพิ่นมาบุญใหญ่ปีนี้พี่น้องมาโฮมกันหลายๆบัดที่นี่พระองค์พระธาตุของเขาก็ยังขาดจตุปัจจัยที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์พระตันว่า <laughs> ก็เลยสิขอแพ้จตุปัจจัยรับพี่น้ำนองผู้มีบุญผู้มีใจบุญสุนท่านหามีหามีเสียบอยู่ในกระปุกกระเป๋าอยากทำบุญน้ำพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระคู่หลวงพ่ออ่า ท่านด็อกเตอร์ของเฮากะ เสียให้พระเอกหนุ่ม หน้าโนนอันนี้คนเดนี่เนาะ กับพระเอกเทพไทยอภิวันกับท่านขุนร้ายหลายน้องมิ้นอนุชาก็มาแต่นี่ที่ย่างไปหาพี่หาน้องเด้อมีบาทมีสิบแล้วแต่ศรัทธาพี่น้องร่วมกันเป็นพระป้าอีกตนหนึ่งเรียบร้อยแล้วลูกหลานกับใต้ขาวกับที่โฮมกันแล้วมาชี้แจงกับพี่น้องฟังเชิญท่านกำนันเทินพอพยาบาลไปรับเอาหลังเวทีไปลาไปบัดนี้ย่างไปทั่วๆเด้อเออขันว่าได้เต็มคูจะขึ้นมา <laughs> หลวงพ่อพระคู่ปฏิให้ แก้ว ข่อยกับเจ้าที่อยู่ใสตอนบัดนี้ เอาจักสี่ซะเฮานั่งอยู่นี่เฮาไม่มีเวียกเฮ็ดขายอย่ามองเลนไปเรียนผู้เบิ้งหมอลำกับเบิ้ง
เสด็จท่านทั้งสองพะยะค่ะ
มาจากไหนคุณ
หม่อมฉันขุนรณภพนะขออุ้มพระโอรสลองเบิงเพื่อเป็นการชมบารมีจักหน่อยเสด็จบ่พะยะค่ะ
เพราะฉะนั้นเชิญเจ้าเถอะคุณรณภพเอ้ย
อ้าว นม ท่านขุนเราอยากอุ้มเผารถ
เราขออุ้มหน่อยๆนึงดอกแม่นม
ไอ้เราอุ้มซา ไป
นี่ท่านขุน ท่านจับพระโอรสแห้งเกินไปพระโอรสลองก็หยุดเล่นเห็นบ่ ที่หลังท่านขุนจะเห็นจังสี่อีกนะ
ขอพระราชทานอภัยพะยะค่ะ หม่อมฉันน่ะเคยตั้งแต่ออกทัพจับศึก
ทำบุญ
เมื่อมาอุ้มพระโอรส ก็เลยเกิดการรุนแรงเป็นธรรมดาเนื่องจากว่ามือใหม่หม่อมฉัน มันก็แข็งกระด้านไปพะยะค่ะ
ท่านขุน อุ้มเด็กท่าลวกน่ะ เฮ็ดมือเบาๆอย่าอุ้มแบบนี้ลูกของเราตกใจ
แมน
ใส่กันไม่ได้เลยนะเพคะ
เอาเธอสุจิตาคุณรณภพก็คือกันตัวของเราน่ะบ่ถือสาเจ้าดอก มือของเจ้าน่ะจับตั้งแต่ดาบจากอาวุธอุ้มเด็กหน่อยคงจะแข็งกระด้างเกินไปหน่อยต่อไปภายภาคหน้าวิชาเพลงมวยเพลงดาบคงจะฝากให้เจ้าดูแลพระโอรสกันแล้วกัน
อุ้มเด็กน้อยเนี่ยมันดิมีซีเด้เนี่ยพอแต่เก่า
โอ้ย
ที่ที่บอกฮะ
ไปยังมาวนตะเลียงเลขอยู่นี่
บ่สวงเนาะเบิดห้าร้อยเพิ่นเด้ การอุ้มเด็กน้อยให้คนแก้วอุ้มให้เบิ้ง
เออ
เฮ็ดจังได๋ก่อนเนี่ยพอต่อไป เฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังก่อ
ขุนแก้วอุ้มเป็น
เพิ่นเบิ่งแม่แก้ว
อุ้มเบิ้ง
เอามา
อุ้มจังไหนมันจะสิมาให้อุ้มเล็กน้อย
หาแม่มึง
ไหนคือว่าได้ลูกวาดสองคนแล้วแล้วอุ้มให้มัน
เออ
ขุนเบิ่งดู นั่นเห็นบ่
เอาพี่น้องทั้งไต
ขุนแก้วอุ้มฮอดบ่
ทั้งเรื่องเลี้ยงหลาน
โอ้ยบักแก้ว
เด็กน้อยเกิดไม่ไปย่างจังไดเดี๋ยวนี้
มันมาให้พ่อย่างแม่
จะเป็นไปได้เรื่อง
ไม่หยัง
มันมาให้พ่อย่าง
หมอก็เกิดได้เจ็ดมือนึงมาที่พ่อยางไม่คู่บ่า
บักลุกขึ้นยังได้กันล่ะ
โอ้ยแกยังมาบักหลงลูกบักแก้วเนาะ
นี่อามาตย์ให้คุณทั้งหลาย
เออไปเอาค่ะ
ตอนเนี้ยเขายังมาใส่พระนามใหม่พระโอรสอีกเจ็ดวันข้างหน้าพอสีใส่พระนามใหม่พระโอรสพร้อมสีสถาปนาเป็นองค์รัฐทายาทให้พวกเจ้าทั้งหลายน่ะไปตีของ ให้พวกเจ้าทั้งหลายน่ะส่งสารไปในหัวเมืองต่างๆบอกในหัวเมืองต่างๆมาชื่นชมบารมีพระโอรสของเฮาเด้ออีกเจ็ดวันข้างหน้าเฮาสีใส่พระนามให้พระโอรส
ผู้ขาตั้งไว้ในใจเลยเลยนะพอ
ตั้งไว้ที่ไหนคุณ
เอาบัก เก้าแปดซะไป
โอ้ย วันตะเลียงเลยรู้หนีแม่พองว่าถือกูหนีมึงอะ
ไม่โค
จะเป็นบ้า
เฮ้ยแม่โคม
ไปไปเตรียมปลาล่ำพิธี
ให้ผู้ขาไปเตรียมพระพิธี
แม่แล้ว
แล้ว
คุณแก้ว
ครับ
เมียง
จ้า
ห้าเอิดเพียน้องแม่หลายมึงสิได้หยังกินสู้เพิ่นกิน
เมนูเลย
หยัง
แม่เมมักลาบเท่ากับปนปลาทู
อุ้ย โง่แต่เกี่ยวข้อ หลาบเท่าชูคนกินไป ไปขันย่าแม่สะดุด
เสด็จ
เออไปพักผ่อน
แม่เมเสด็จพี่
เราซื้อเลี้ยงมาถึงเราเหลียงเบิดตัวนั้น ว่าละตัว
สองใบบุนี้
จะได้จะซื้อเลขบ่กลับ
ขอขอบคุณพี่น้องผู้มีเมตตากีดล้วนแต่มาเป็นมิตรมวนกันวันนี้
เอาทำบุญเด้อพี่น้องทำบุญเด้อ
มอง
ฉันยินดีได้เห็นหน้าลุงอาป้าแม่ทั้งเฒ่าแก่พี่น้องไก่ไก่ได้ลังมา
อย่ามองให้จัดเติงกันอยู่
ยามอง
เพิ่นได้ลาเวียกบานการประกอบแค่หาพากันมาเหลือหลายได้ส่งเสริมลำลอง
บักแก้ว
ยาเขียวก็ยัง
ฉันขอย่อมือน้อมไว้เหนือเสียนเก่ากระหม่อม
นี่
เห็นพี่น้องหักหอมไหลลังมาเติมเพิ่มกำลังให้ส่วนใจ
เป็นนิว
ที่เป็นนิวยะเลนค่อยได้ลูก
อย่ามีภัยพยาไทย
มันสิเงียว
ไอ้ไก่ห่างอย่ามาหา
เงียวใส่ได้นี่
ให้หนีไก่พันว่าหมื่นกิโลให้หนีเว้น
นั่นละ
เว้นทางหลังทางหน้าอย่ามีมา ให้พ้นผ่าน ให้พี่น้องสุขสำราญกันแม่นเจ็บป่วยไข้ ให้หายเว้นจากหมู่เว้น เออ พี่น้องเออขอบคุณค่ะ